ครับ สวัสดีครับ สำหรับ FC และผู้ติดตามสู่คู่สู่คนเลยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มครับ กับบรรยากาศฟ้าครึมๆ ครับ เบิ่ง ฟ้ากำลังครึมๆ ครับ ฝนกะตกรินครับ กะบ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้กะสิพา FC แล้วกะพาพี่พาน้อง มาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่าครับ ของอยู่ฟาร์มเนาะครับนะ ว่ามีหลายส่ำใดครับ กะสิพามาเบิ่ง แล้วกะมีทั้งกำลังปลูก แล้วกะปลูกได้อาทิตย์หนึ่งก็มีครับ แล้วกะพวกแปลงปล่อย ผมกะสิพามาเบิ่งครับ ผมสิพาไปเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ ไป อันนี้ก็เป็นคอกเนาะครับเนาะ ก็มีทั้งงัวและก็ควายครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ <laughs> ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ฟาร์มครับ ยามมื้อแลงครับ เบิ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ กะเข้าสู่ช่วงฤดูกาลเขียวสมบูรณ์นะครับเนาะ ก็มีแต่หม่องเขียวๆ ครับ แนมไปไสก็เขียวเบิดครับ นี่ก็คือเป็นแปลงปล่อยครับ เป็นแปลงแพงโกล่านะครับ นี่ แปลงหญ้าแพงโกล่าครับ ตัวนี้เห็นบ่ครับ เพิ่นแทะเพิ่นเล็มไป เห็นบ่ อันนี้ก็คือเฮาปล่อยไปเลยครับ ตัวนี้ก็พาจะปล่อยให้เพิ่นแทะเล็มไปครับ มีไปสุดพุ้นครับ ให้เบิ่งนี่เพิ่นก็สิกินจั่งซี้ครับ มันก็บ่คือเฮาตัดเนาะครับเนาะ เฮาก็พยายามให้เพิ่นพักจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ เฮาก็จั่งเอาเครื่องมาตัด แล้วก็เอาไปให้เพิ่นกินคือเก่าครับ นี่ครับ กับนี่ก็เป็นระบบน้ำจั่งซี้ครับ ก็สิมีสปริงเกอร์แหน่ แล้วก็มีสายยางเคลื่อนย้ายเอาแหน่ ตัวนี้ก็เป็นแท็งครับ แท็งซัมเมอร์นะครับ นี่ครับ เป็นหญ้าแพงโกล่าครับ ตรงนี้ ให้เบิ่ง คือจั่งหญ้าจั่งซี้ครับ เขาเอิ้นว่าหญ้าเหี่ยหมูนะครับ นี่ ผมก็สิพยายามเอาออกเนาะครับเนาะ เพื่อสิบ่ให้เพิ่นแพร่ครับ นี่ เอาออกเลยครับนี่ ให้มันมีแต่แพงโกล่า อันนี้ก็กำลังเขียวครับ ให้เพิ่นเล็มไป ตรงนี้สิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่แบบล้อมไว้เลยครับ ก็ยังบ่ทันมีทุนครับ ก็เฮาก็ใช้แบบบ้านๆ ไปก่อนครับ ก็เอาแต่ว่ากันงัวได้นะครับ นี่กำลังเฮ็ดครับ ค่อยๆ เฮ็ดไป นี่ครับ ก็เป็นฮอยแทะเล็มกะธรรมดาครับ เฮาก็ปล่อยเลยครับ มันบ่ตายครับ เฮาก็ดูแลเอานำ นี่นะครับ เป็นแปลงปล่อยเนาะ ผมก็สิพาเบิ่งคร่าวๆ นะครับ ผมก็สิพาไปเบิ่งให้มันทั่วเลยครับ มื้อนี้เบิ่งให้ทั่ว ว่าผมปลูกไว้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ผมก็สิพาไปเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับ แปลงนี้ก็มีทั้งนาข้าวนำครับ ก็นาข้าวก็สิครึ่งหนึ่ง บ่แม่นครึ่งนะครับ หญ้าสิหลายกว่าประมาณไร่หนึ่งนี่แหละครับ ทั้งเบิดมัน 6 ไร่ ตัวนี้ก็ประมาณ 2 ไร่เศษๆ ครับ ปลูกข้าว 2 ไร่เศษๆ นี่ครับ ก็พาแต่ดำแล้วครับ นี่ก็กำลังเขียวครับ เสียงกบเสียงเขียด ผู้ใดอยู่ไฮ่อยู่นาก็สิได้บรรยากาศคักครับ ใส่บวกใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ สมัยแต่กี้ดอกครับ ตัวนี้ก็เป็นนาข้าวครับ หญ้าเขาเอิ้นว่าหญ้าหยังนี่แหละครับ กกหยังนี่แหละครับ มันก็กำลังเกิด ก็จั่งสิได้มาหลกออกครับ นี่ครับ หม่องที่ไถไว้นี่ก็คือ บ่แม่นว่าสิดำนาเด้ครับ ไผยิงกันเนาะบาด ข่าวยิงกันแฮงหลายอยู่ครับ ตัวนี้ก็สิบ่ได้ว่าสิปลูกข้าวเด้ครับ ก็สิปลูกหญ้าครับนี่ เหลือหม่องหั้นก็สิประมาณไร่หนึ่ง ตัวนี้ก็สิไร่เศษๆ ครับ ที่ปลูกไปแล้วก็มีอยู่ ก็ไร่เศษๆ คือกันครับ ผมก็สิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ความตั้งใจก็คืออยากให้มันเต็มนี่เลยครับ เต็มนี่เลย 4 ไร่นี่ ประมาณนะครับ ประมาณ 4 ไร่ อยู่เทิงนี่ ตัวนี้ก็คือผมปลูกใหม่ครับ นี่ก็กำลังเกิดเลยครับนี่ ให้เบิ่ง กำลังเกิด กำลังเขียว ทันได้ใส่ปุ๋ยครับนี่ ก็มีฮอยตีนแหน่เนาะครับเนาะ ธรรมดาครับ สัตว์เลี้ยง นี่ครับ อายุที่ปลูกอยู่นี่ก็คือ 2 อาทิตย์นะครับนี่ ปลูกได้ 2 อาทิตย์ครับ 2 อาทิตย์ก็กำลังแตกขึ้นมาแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นพวกที่ว่าผมดำไว้ประมาณ 2 เดือนเศษๆ ครับนี่ กะว่าสิตัดแล้วก็เอามาปลูกทางนี้แหละครับ แล้วก็สิไปเอาฝั่งอีก ฝั่งคลองอีกทางหนึ่งนะครับ ทางพุ้น นี่ก็สิเป็นคลองไปครับ ก็สิมีแปลงหญ้าทั้งเบิดเลยครับ ฝั่งทางพุ้น ก็สิพาไปเบิ่งครับ มื้อนี้ก็สิเอารวมๆ กันเลยเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ ก็ถือว่าหนาเลยครับนี่ สามารถเป็นท่อนพันธุ์ได้เลย ให้ผมให้เบิ่งความหนา นี่ความหนานะครับ อันนี้ปลูกโดยวิธีปักดำนะครับนี่ กะช่วงนั้นมันกะบ่มีน้ำเนาะครับ บ่มีน้ำปลูก มันกะได้ดำเอา ดำเอา มันกะค่อยๆแตก มันกะหนาคือจั่งซี้ล่ะครับนี่ ตัวนี้ผมกะใส่ให้เบิดเลยครับ มาหว่าน เอามาหว่านให้เบิด มันกะสิมีหญ้าอื่นปนนำ กะบ่เป็นหยังครับ เพราะว่ามันเป็นตอแรกเนาะครับเนาะ นี่ เป็นหญ้าแพงโกล่าครับ กะอนาคตกะอยากเฮ็ดแห้งครับ หญ้าแพงโกล่าอัดแห้งครับ กะสิ สมมุติว่าผมมีแพงโกล่า 7 ไร่เนาะครับ 7 ไร่ ผมอยากอัดแห้ง 5 ไร่ แล้วก็กินสด 2 ไร่ กับเพื่อที่เฮาสิได้บ่ได้ เวลาฟางเฮาเบิด เฮาก็จั่งสิได้เอาแพงโกล่านี่แทนไปเลยนะครับ มันก็สิได้กินทั้งหญ้า แล้วก็สิได้กินทั้งฟางไปในโตนะครับ เฮาก็สิเสริมหัวอาหารแหน่นิดๆหน่อยๆ ก็เหลือก็จั่งแบ่งขายครับ นี่ ความหนากะถือว่าหนาเติบหนึ่งครับนี่ กะสิมาอัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะครับ เพื่อผู้ใดกำลังติดตามกะสิได้รับชมแบบต่อเนื่องเนาะครับเนาะ ผมสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งทางหนึ่งเนาะครับ ไป นี่ก็เป็นอีกแปลงครับที่ปลูกไว้ได้สิเข้าปีที่ 2 แล้วครับนี่ กะบ่หลายครับ แปลงนี้บ่น้อยบ่หลายเนาะ หม่องนี้บ่ได้ตัดก็เพราะว่า <laughs> ยาวบ่ทันนะครับนี่ ผมตัดหม่องนี้ไปก่อน ก็บ่ค่อยหนาครับ ไปเบิ่ง อันนี้ก็พอได้ตัดไป มันก็มีหม่องบ่ทันมีนะครับ ก็เฮาก็บ่ทันได้เอามาใส่ ก็สิให้เพิ่นค่อยๆขยายไปแหละครับ เฮาก็บ่ได้เร่งรีบนะครับ ก็ว่าสิไถเฮ็ดใหม่มันก็ดนครับ มันดน นี่ก็ตัดไปก่อนหน้านั้น ตัวนี้ก็ 2 อาทิตย์เด้ครับนี่ สิเข้า 2 อาทิตย์ ช่วงนี้มันก็สิขึ้นเร็วแหน่ครับ ช่วงหน้าฝน ถ้าน้ำบ่ท่วมบ่หยัง มันก็สิขึ้นเร็วครับ ปกติหม่องนี้สิน้ำสิท่วมเด้ครับนี่ หม่องนี้เป็นแพงโกล่า ข้างเทิงก็มีหญ้าคือกันครับ แต่ว่าบ่แม่นแพงโกล่า ผมก็บ่ได้มาถ่ายมื้อนี้ ผมตั้งใจว่าสิเอามาแต่แพงโกล่าเลยครับมื้อนี้ ตรงนี้ก็น้ำเคยท่วมครับ น้ำท่วม ผมสิพาไปเบิ่งหม่องปล่อยน้ำออกไปเนาะ นี่ครับ พื้นที่ก็สิอยู่ประมาณเกือบ 2 งานครับ นี่ก็บ่น้อยบ่หลาย เกือบ 2 งานเนาะ นี่ครับ หม่องสิเป่งออกเนาะครับ นี่ก็สิบ่ได้ จั่งสิได้มาขุดครับนี่ เดี๋ยวจั่งสิได้มาขุดท่ออยู่นี่ครับ น้ำไหลเข้ามานี่ปั๊บ โดด นี่ ตรงนี้ก็สิเติบหนึ่งอยู่ครับ หลายเติบอยู่ กำลังเขียวเลยครับนี่ ตรงนี้พื้นที่ก็สิ 5 ไร่ เกือบ 5 ไร่ครับนี่ อันนี้พอได้ตัดไปนี่ 3 อาทิตย์มั้งครับ 3 อาทิตย์ บ่ถึงเดือนแน่นอนครับนี่ ตรงนี้ ผมว่าสิเอาปุ๋ยมาใส่ครับ เป็นยูเรียเนาะครับเนาะ เอามาใส่เลย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสันคลองครับ สันคลองก็มีหญ้า พวกหญ้าหวาย หญ้าที่งัวกินน่ะ กินได้เบิดก็ตัดไปให้กินคือเก่าครับ ก็สิมีต้นไม้แซมไปนำ นี่แหละครับ ตรงนี้ก็เป็นแพงโกล่าครับ กะเหลือกะอัดแห้งครับ อยากเฮ็ดอัดแห้งแฮงตอนนี้ คือแบบอยากลองหั้นนะครับ <laughs> อยากลอง ตรงนี้ก็เป็นแพงโกล่าครับ ตรงนี้ก็สิเริ่มมีน้ำแล้วครับ เริ่มมีน้ำขังแล้ว แต่เฮาก็สามารถตัดได้คือเก่าครับ เฮาเป่งน้ำออกเนาะครับเนาะ แต่ว่าพื้นมันก็ยังเปียกๆ อยู่ ให้เบิ่งความหนาเด้อครับ แปลงนี้ แปลงนี้ผมเฮ็ดได้สิเข้า 2 ปีแล้วคือกันครับ นี่ ให้เบิ่งความหนา ความยาว ผมสิให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ มันเป็นพัก มันเป็นพักก็คือ มันสิเห็นได้ชัดเลย ก็คือมื้อหนึ่งนี่ผมตัดแค่ นะ หม่องหั้นเนาะครับเนาะ มานี่ก็รถหนึ่งแล้ว แล้วก็พักนี่ผมตัดไปก่อน ก็มาฮอดนี่ นี่มันเป็นพักอยู่นี่ครับ นี่ รถหนึ่ง นี่ครับ กะออนซอนครับ ผมออนซอนหญ้าครับ ผู้ที่เพิ่นปลูกหรือว่าผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็สิรู้สึกเองอะนะครับ ว่าถ้ามีหญ้าให้งัวแล้วเฮาก็บ่ต้องไปคิดอิหยังหลายเลย ก็แค่ถ้าเวลา ถ้ามื้อ ถ้าหยังก็จั่งได้มื้อได้เว็นก็ขายครับ บ่แม่นขายหญ้าเด้อครับ ขายงัว ตรงนี้ก็แพงโกล่าคือกันครับ ตัวนี้ปลูกแบบปักดำเลยครับนี่ ปลูกแบบปักดำก็คือกำลังเขียวเลยครับนี่ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ก็มีหญ้าอื่นปนๆแหน่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตอที่สองครับ กับสิปล่อยเลยครับ บัดนี้ปล่อย 3-4 เดือนผมสิปล่อยเลย เพราะว่ามีฝน มีน้ำแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิปล่อยไปเลย นี่ครับ ผมก็สิให้เบิ่งสันคลอง มันก็สิเป็นหญ้าหวายไปเบิดเลย ตัดอยู่เรื่อยครับ หญ้าหวาย นี่ พวกเนเปียพวกนั้นก็ยังหลงเหลืออยู่คือเก่าครับ นี่ เหลืออยู่คือเก่า ก็ไถไถไถออกเลยผม กะตรงนี้ก็มีนิดเดียวครับ เป็นซิกแนลนะครับ นี่กำลังเขียว อายุก็สิ 15 16 มื้อนี่แหละครับ ประมาณนี้ ที่ตัดนี่ก็คือเป็นพวกหญ้าหวายนะครับ นี่ ตัดออก ให้มันเกิดใหม่ ผมก็สิพาย่างลงไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็สิยังบ่ทันได้ครบปีเลยครับนี่ หม่องนี้บ่ทันได้ครบปี ผมตัดไปถ้าจำบ่ผิดนะ ก็สิอยู่ 3 ถึง 4 เทื่อนี่ เทื่อที่สี่มั้งครับนี่ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ ตัวนี้ก็ตัดไปเห็นบ่ครับ ก็กำลังเกิดขึ้นมาครับ ตัดบ่ถึง น่าสิอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมก็ตัดไปให้งัวนี่ได้ อยู่นี่ก็ หม่องนี้ก็มื้อหนึ่ง ย่างมาอีกก็สิสองมื้อ สามมื้อ สี่มื้อ ประมาณหกมื้อครับ หก เจ็ดมื้อพอดี 7 มื้อเนาะ ถ้าตัดเบิดก็สิ 8 มื้อนะ เหลือไว้อยู่น้อยหนึ่งอะ ผมเหลือไว้ถ้าสิเอาไปปลูกอะนะครับ เพราะว่ามันยาว หม่องหั้นมันยาว เอาเบิ่งทางนี้นำเนี่ย ทางนี้ก็เขียวคือกันครับ เป็นหญ้าปนแหน่จักหน่อยนี่ เห็นบ่ครับ ผมตัดทั้งคลองนี่มันเอียงนะครับ มันตัดยากแหน่จักหน่อย เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับ มันก็เอาไปให้งัวยำเล่นครับ เป็นอาหารว่างไปเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอาหารหลัก ทุกมื้อนี่งัวผมต้องได้กินหญ้านะครับ ก็มีพวกนี่แหละครับ เกิดขึ้นมาก็ตัดไปทั้งเบิดนั่นแหละครับ นี่ ให้เบิ่ง ตอนแรกว่าสิขี่มอไซค์มาก็ย้านมันบ่เป็นตาถ่ายก็เลยย่างลงมาครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ มันหนาอยู่ครับ ยาวอยู่ครับ ก็สิเอาไปปลูกครับหม่องนี้ หม่องนี้บ่แม่นสั้นๆเด้ครับ ก็ยาวคือกันครับ ตรงนี้บอกไว้เลยว่าบ่ถึงเดือนครับนี่ ประมาณ 2 อาทิตย์สิเข้า 3 อาทิตย์ บ่แน่ใจเพราะมันหลายแฮงหลายหม่องแฮง ผมตัดไป <laughs> มื้อละหม่อง มื้อนี้ตัดนี่ มื้ออื่นไปตัดหม่อง ไปตัดซิกแนลเนาะครับเนาะ ซิกแนลก็อยู่อีกหม่องหนึ่ง เนี่ยครับ จนตัดจนหลงแล้วว่าหม่องใดจักเดือนจักเดือนแล้ว ก็เบิ่งความเหมาะสมครับ มันยาวหรือว่าหม่องใดเฮาจำได้เฮาเขียนไว้ก็ได้มื้อได้เว็นก็นำโลดผม บ่ได้ท่าอิหยังเด้ผม บ่ท่า โอ้ย หญ้างามว่าซั่น เก็บไว้เบิ่งกันนะ บ่ได้ บ่ได้ วัวผมต้องได้กินหญ้า นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีครับ มื้อนี้บ่มีแดดเลย ฟ้าครึ้มๆ กะทั้งเบิดนี่กะมีแต่แพงโกล่านะครับ ที่ผมถ่ายนี่ ถามว่าเลี้ยงงัวได้จักโตวะ มันก็ตอบบ่ได้ครับ <laughs> ตอบบ่ได้ เพราะว่าผมถามว่าตอนนี้หญ้าพอบ่ มันก็ยังบ่พอครับ มันก็ขึ้นอยู่หลายๆ ปัจจัยเนาะครับเนาะ บางหม่องบ่มีน้ำหรือว่าขาดปุ๋ยแหน่ มันก็ยาวช้าคือกันครับ มันก็ต้องได้กินปุ๋ยกินน้ำคือกัน มันก็จั่งสิงามเนาะครับเนาะ ถ้ามันสั้นๆ จั่งซี้ แต่ว่ามันก็ ถ้าเฮาตัดไปมันก็เสียเวลาครับ เฮาก็อดใจถ่าอีกจักหน่อย แต่ถามว่าหญ้าผมมันหลาย มันก็หลายอยู่ครับ มันก็ยังบ่ทันพอแบบเหลือแบบหลายๆ จั่งซี้นะ ก็มีเหลือแหน่ เหลือแบบ 200-300 โล บ่ถึงตันดอกครับ ถ้าเหลือน่ะ เพราะว่าก็พยายามเอาให้งัวกินจนอิ่มน่ะนะครับ ให้กิน ให้กิน ให้กินเรื่อยๆ เลย อยู่ฟาร์มผมกะ เป้าหมายกะ ที่เลี้ยงงัวนะครับ ผมบ่ได้เลี้ยงเอาอ้วนนะครับ ผมเลี้ยงเอาลูกครับ กะพยายามให้มันกินอยู่สำบายสมบูรณ์นะครับ กะบ่ถึงกับอ้วนหลาย กะมี พร้อมสิเป็นสัตว์แล้วกะเฮาจั่งสิได้ผสมง่ายครับ นี่ครับ เอา กะสิได้เวลาแล้วครับ กะเมื่อยเติบหนึ่งครับ กะสิไปเอานมให้งัวน้อยล่ะครับ กะผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ กะฝากรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มกะเอาคลิปหญ้าแพงโกล่ามาฝากพี่ต้อนน้อง เพื่อ เพื่อความ อยากมีนะครับ ให้มันเป็นแรงบันดาลใจเนาะครับเนาะ ว่าผม กะสามารถเฮ็ดได้ครับ ผู้อื่น ถ้าผมเฮ็ดได้ ผู้อื่นกะเฮ็ดได้คือกันครับ กะ ขอเป็นกำลังใจเนาะครับ ให้สู่ผู้สู่คนเลย กำลังสิคิดสิเลี้ยงงัวเนาะครับ แนะนำเลยก็ต้องมีหญ้า มีแหล่งอาหาร เพื่อความมั่นคงนะครับ กะเหลือก็ขายไป นะครับ สำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริฟาร์มกะ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ